ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะครับ วันนี้เป็นคิวของคุณทองนะครับ เรือสำเภาจีนขนาด 42 เซนติเมตร หลังจากที่เราไปทดสอบในการลอยน้ำมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นการขั้นตอนการปูพื้นนะครับ แต่ก่อนการจะปูพื้นเนี่ยเราต้องมาเช็คระดับน้ำก่อนนะครับว่าพื้นของเราตรงหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมใช้ระดับน้ำนะครับการวางนะครับ เมื่อกี้ที่วางนะวางไม่ได้ศูนย์นะครับวางไม่ตรงกลางนะครับ สังเกตให้สังเกต เม็ดน้ำนะครับนะ เขาจะกิ้งไปกิ้งมานะครับ ในส่วนนี้นะครับเม็ดน้ำเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในจุดหรืออยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับพื้นเรือถึงจะเสมอถึงจะเท่ากันนะครับ เราก็จะทำการเช็คนะเช็คในทุกกงเรือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนนะ ไม่ตรงนะครับหรือที่เขาเอียงนะเราจะทำการแก้ไขโดยใช้นะครับ การวางตืดตืดตืด ผมจะไม่บอกนะครับว่าขั้นตอนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมจะทำให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไว้ถามนะถามคนรู้นะครับว่า ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ส่วนตัวผมรู้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าทั้ง3เม็ดนั้นมีระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดว่า พื้นเรือนะครับไม่ตรงนะครับ เราจะแก้ไขด้วยวิธีใดนะครับเราจะแก้ไขด้วยการนะ การวางตืดตืดตืด ผมจะใบ้เอาไว้ให้นะครับว่าเขาจะวางอะไรนะครับ เพราะคนที่ทำเรือหรือคนที่สร้างเรือเนี่ยนะครับเขาจะรู้นะครับว่าในตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ และในตำแหน่งนี้นี่เองนะครับเขาจะมีความสำคัญตรงที่ว่า จะเป็นตัวปรับระดับนะครับของพื้นเรือนะครับว่าไม่ให้เรือโคลงนะครับไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับให้เรือมีความนิ่งนะครับ คุณสมบัติของเขานี่ก็จะประมาณนี้นะครับ และใครสนใจนะครับที่จะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องเรือสำเภาหรือสนใจเรือสำเภาเอาไว้เสริมฮวงจุ้ยไว้ที่บ้านนะครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0633686833 นะครับหรือจะเป็น LINE ที่ LINE raddder นะครับ RADDER นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟังและรับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ